หอพักนักศึกษาแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ริมถนนสายเปลี่ยวเงียบสงัด อาคารคอนกรีตสีเทาเก่าๆสูง5ชั้น กลางคืน ที่นี่เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เหลือเพียงความมืด เงา และเสียงไฟที่กระพริบในทางเดิน นิด นักศึกษาหญิงปีสอง เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหอใหม่ ทุกคืนที่เธอกลับห้องหลังเลิกเรียนพิเศษ เธอสังเกตว่าไฟฟลูออเรสเซนต์ตรงทางเดินดับเป็นช่วงๆ ไล่ไปข้างหน้าเหมือนมีใครเดินนำอยู่ ในคืนแรก เธอคิดว่าไฟเสีย แต่เสียงก้าวเดินเบาๆก้องตามหลังทำให้เธอใจสั่น เธอรีบไขกุญแจเข้าห้อง ปิดประตูแน่น หายใจแรง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ วันต่อมา เพื่อนร่วมหอเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน มีเด็กสาวผูกคอตายที่ปลายทางเดิน เพราะว่าอกหัก ตั้งแต่นั้นมา ใครที่กลับดึกมักจะเจอไฟดับเป็นช่วงๆ และเห็นเงาผู้หญิงยืนรออยู่ นิดไม่อยากจะเชื่อ แต่พอถึงคืนวันศุกร์ ไฟดับทีละดวงจริงๆ เสียงหัวเราะคิกคักดังตามมา กลิ่นอับชื้นโชยขึ้นมา พร้อมกับกลิ่นสนิมเหมือนเลือด คืนนั้น นิดฝันว่าเธอเดินอยู่ในทางมืดๆ ที่ปลายสุดเห็นเด็กผู้หญิงชุดนักศึกษาขาดรุ่งริ่ง ยืนหันหลังอยู่ ทุกครั้งที่ไฟกระพริบ ร่างเธอจะขยับเข้ามาใกล้ๆทีละนิด นิดสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อของเธอท่วมตัว แต่เสียงฝีเท้ายังดังอยู่ข้างนอกประตู เธอกลั้นหายใจ จับลูกบิดประตูไว้แน่น แล้วได้ยินเสียงกระซิบชัดในหู อยู่ด้วยกันนะ ฉันอยู่ด้วยได้ไหม คืนสุดท้าย นิดกลับหอช้ากว่าปกติ ไฟทางเดินดับต่อเนื่องยาวไปจนสุด เพราะเธอเห็นเงาผู้หญิงผมยาวยืนรออยู่จริงๆ ร่างนั้นค่อยๆหันมา เผยใบหน้าซีด ดวงตาโพรงดำ รอยยิ้มฉีกยาวผิดรูป นิดกรีดร้องสุดเสียง รีบวิ่งผ่านร่างนั้นไป แต่ความเย็นเยียบเหมือนถูกคว้าไว้ เช้าวันต่อมา เพื่อนๆพบเธอเป็นลมหมดสติอยู่หน้าห้อง และตั้งแต่นั้นนิดก็ไม่กลับมาอยู่ที่หอนี้อีกเลย จนถึงวันนี้นักศึกษาหลายคนยังบอกตรงกันว่า เวลาที่คุณกลับหอดึกๆ แล้วไฟทางเดินดับทีละดวง อย่ามองไปปลายทาง เพราะเธอยังอยู่ตรงนั้นเสมอ